นะครับก็คำถามแรกนะครับคำถามเขาถามว่า ยอดเท่านี้ร้านได้เงินเท่าไหร่นะครับผู้ขายใหม่ๆเนี่ยนะ จะมีปัญหาเรื่องนี้คือจะไม่ทราบว่าเราจะได้เงินจาก Lazada เท่าไหร่แล้วก็นะครับเสียค่าอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นผู้ขายที่ขายมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเกิน1ปี2ปีเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับทุกคนเข้าใจแล้วว่าเราต้องเสียอะไรมีการคิดคำนวณต้นทุนอะไรต่างๆเนี่ยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นผู้ขายที่เพิ่งเปิดร้านนะครับได้1เดือน2เดือน3เดือนเนี่ยบางทีแบบเฮ้ยขายได้เราก็ดีใจเนาะเราก็จะไม่รู้ว่าที่เราได้เงินจริงๆอ่ะเท่าไหร่แล้วก็มีการเสียอะไรเท่าไหร่นะครับอย่างอันเนี้ยหน้าจอนี้นะครับจะเป็น
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
อันนี้คือยอดที่นะครับถ้าตามนี้นะ ยอดนี้นะ ยอดที่ผู้ซื้อจะจ่ายเงินนะครับเมื่อสักครู่ผมบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของระบบ Lazada จ่ายเงินให้เราต้องไปดูนะครับยอดอีกทางหนึ่งนะครับโดยวิธีการดูนะครับให้ดูแบบนี้นะครับปุ๊บหนึ่งแบบนี้เลย เขาจะเขียนนะครับว่าข้อมูลการชำระเงินของผู้ซื้อ นะครับแล้วก็จะมีอันนึงข้อมูลการชำระเงินของฉันถ้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมเดาว่าเป็นข้อมูลการชำระเงินของผู้ซื้อนะครับในหน้านี้เห็นไหมเพราะว่าเขาเขียนบอกว่า นะครับนี่เขาเขียนบอกว่าส่วนลดจากผู้ขายก็ส่วนลดจาก Lazada นั่นแสดงว่าอันนี้เป็นยอดจากผู้ซื้อ นะครับเป็นยอดจากผู้ซื้อนะครับที่ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินให้กับ Lazada คือ300กว่าบาทเพราะ Lazada ออกส่วนลดด้วย นะครับคราวนี้ ถ้าขึ้นว่านะครับดูฝั่งซ้ายมือนะครับช่องข้อมูลการชำระเงินของผู้ซื้อจะมีวิธีการชำระเงินว่าลูกค้าจ่ายบัตรโอนเงินหรือว่า Lazada Wallet หรือว่า COD นะครับผลรวมนะครับก็คือยอดที่ลูกค้าซื้อนะครับเท่าไหร่แล้วมีส่วนลดจาก Lazada เท่าไหร่ส่วนลดจากผู้ขายเท่าไหร่ นะครับแล้วก็มีค่าจัดส่งไหมค่าจัดส่งเนี่ยคือถูกหักออกไป นะครับส่งฟรีว่างั้นเลยนะครับส่งฟรีอาจจะส่งฟรีจากเขาเก็บคูปองหรือร้านค้าเป็นคนออกก็ได้นะครับอันนี้คือฝั่งผู้ซื้อเพราะฉะนั้นผู้ขายเนี่ยดูแค่ผู้ซื้อเขาจ่ายเท่าไหร่แต่ว่าที่ต้องสนใจคือฝั่งขวา ข้อมูลการชำระเงินของฉันอันเนี้ยจะขึ้นหลังจากที่ลูกค้ารับของเรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งก็จะรวมทุกอย่างที่ผู้ขายต้องจ่ายเช่น LCP fee LCP fee ก็คือ Daily Cashback ถ้าเกิดเราเข้าโปรแกรมตัวนั้นนะครับแล้วก็จะมี Free Shipping โปรแกรมโปรแกรมส่งฟรีอันนี้ก็จะโดน 5% LCP fee โดน 3% นะครับ Flexi Combo Flexi Combo เนี่ยก็คือส่วนลดจากร้านค้านะครับซึ่งร้านค้าไปทำโปรโมชั่น Flexi Combo อยู่นะครับต่อมาก็จะมี Last Coin นะครับ Last Coin เดี๋ยววันนี้เราจะมีพูดถึงคำถามจาก Last Coin ด้วย Last Coin ก็คือร้านค้าเป็นคนออก Payment Fee คือค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับแล้วก็ Shipping Free Subsidized by Seller ถ้าขึ้นว่า Subsidized by Seller คือร้านค้าเป็นคนออกค่าส่ง นะครับนะครับถ้า subsidize by seller นะครับดูตรงนี้นะค่า subsidize by seller ร้านค้าเป็นคนออกค่าส่งนะครับต่อมา promotion charge voucher อันนี้ก็คือนะครับร้านค้าเป็นคนออกเหมือนกันนะครับ นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยแล้วก็จะมีสปอนเซอร์ affiliate อะไรต่างๆอีกนะครับอันนี้ก็คือถ้าเป็นติดลบเนี่ย ถ้าเป็นขึ้นว่าติดลบนะครับในยอดของข้อมูลการชำระเงินของฉันเนี่ยคือร้านค้าเป็นคนจ่ายแต่ถ้าเกิดมียอดที่แปลกๆเข้ามานะครับเป็นยอดที่ นะครับไม่ได้ติดลบแสดงว่ามีการคืนเงินให้นะครับแต่ว่าโอกาสเป็นไปได้น้อยเพราะปกติเนี่ยการคืนเงินเข้าระบบมันจะคืนหลังจากนั้นหลังจากที่คำสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วก็หรือผ่านไปแล้วเลยอาจจะเป็นการชดเชยอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นซ้ายมือข้อมูลการชำระเงินของผู้ซื้อถ้าขึ้นแบบนี้คือสำหรับลูกค้าเท่านั้นขวามือข้อมูลการชำระเงินของฉันคือยอดเงินที่เราได้รับนะครับคราวนี้ผู้ขายใหม่ๆก็จะมีคำถามว่า ปั๊บ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างขายของ Lazada นะครับผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับแบ่งเป็นอย่างนี้ค่าธรรมเนียมคงที่และค่าธรรมเนียมไม่คงที่ที่เลือกตามการใช้งานของร้านค่าธรรมเนียมคงที่นะครับมี2ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น LazMall หรือว่าเป็นร้านค้าทั่วไปค่าธรรมเนียมคงที่นะครับก็คือค่าธรรมเนียมการชำระเงิน 3.21% นะครับโดยค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับค่าธรรมเนียมการชำระเงินตรงนี้นะ จะคิด นะครับจากยอดขาย นะครับจะคิดจากยอดขายสมมุติว่าขายของ100บาทนะครับแล้ว ร้านค้าเป็นคนจ่ายค่าส่งเองคิดที่ยอดขายเลยครับนะครับ100บาทจะเสีย 3.21% แต่เมื่อไหร่ที่ร้านค้าไม่ได้ออก ค่าส่งให้กับลูกค้า นะครับเมื่อไหร่ร้านค้านะครับไม่ได้ออกค่าส่งให้กับลูกค้าลูกค้าจ่ายเองหรือ Lazada จ่ายให้การคิดค่าธรรมเนียมการชำระเงินจะคิดที่นะครับเอา นะครับค่าสินค้าบวกค่าส่ง รวมกันแล้วคูณด้วย 3.21% อันนี้เป็นกฎกติกานะครับการเก็บเงินค่าธรรมเนียมการชำระเงินของ Lazada นะครับซึ่งตรงนี้จะไม่ได้ผลักภาระให้กับผู้ซื้อและ Lazada นะครับผู้ขายจะต้องเป็นคนจ่ายเท่านั้น โอเคไหมครับผู้ขายจะต้องเป็นคนจ่ายเท่านั้นนะครับอันนี้คือค่าธรรมเนียมคงที่รายการที่1ส่วนรายการที่2กับรายการที่3น่ะต่างกันที่รายการที่2จะเป็นของร้านค้าทั่วไปรายการที่3จะเป็นร้านค้า LazMall นะครับซึ่งคิดที่ นะครับยอดขายเหมือนกันนะครับร้านค้าทั่วไปนะครับจะโดนคิดที่ 3.21% เพิ่มเข้าไปนะครับโดย 3.21% นี้เนี่ยนะครับจะรวมเกือบทุกหมวดยกเว้นหมวดแฟชั่นนะครับ ซึ่งหมวดแฟชั่นก็ไม่รวมอัญมณีนะหมวดแฟชั่นจะโดน 4.28% ยกเว้นอัญมณีนะครับพวกขายพวกอัญมณีเพชรพลอยอะไรต่างๆพวกนี้ทองอะไรพวกนี้นะครับก็จะไม่รวมจะคิดที่ 3.21 แต่พวกแฟชั่นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาตรฐานอะไรนะต้องขออภัยด้วยนะครับรองเท้าหมวก เสื้อผ้าพวกนี้จะคิดที่ 4.28% อันนี้คือร้านค้าทั่วไปแล้วก็ LazMall นะครับอันนี้ต้องขออภัยนะ ในส่วนของ LazMall เนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่ 4.28 ซึ่งจะมีบางหมวดเท่านั้นที่โดนคิด 4.28 แต่หลักๆเขาจะคิดที่ 6.42% เฉพาะ LazMall เพราะฉะนั้นรายการที่ 1 กับ 2 คือร้านค้าทั่วไปจะต้องเสียเป็นค่าธรรมเนียมคงที่ คิดไปเลยครับทุก 100 บาท คุณเอารายการที่ 1 กับรายการที่2นะครับไปคิดเลยคุณเสียแน่นอนนะครับก็เริ่มต้นที่ประมาณ 6.42% แต่ถ้าเกิดเป็นร้าน LazMall ให้ดูที่ 1 กับ 3 ครับ 3.21 กับ 6.42 ก็จะเป็น 9 เท่าไหร่ครับ 9.63% นะครับร้าน LazMall ขายสินค้า 1 ชิ้นเสียเริ่มต้น 9.63% นะครับทุก 100 บาทจะเสีย 9 บาทก็เกือบ 10% แล้ว อันนี้คือ LazMall นะครับแต่ LazMall เขาก็จะมีฟีเจอร์อะไรใช้งานมีการดัน traffic ให้มากกว่าร้านค้าปกติอยู่แล้วนะครับอันนี้คือค่าธรรมเนียมคงที่ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมไม่คงที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมด้านการตลาด นะครับแต่ผมขออนุญาตใช้คำว่าค่าธรรมเนียมตามการเลือกการใช้งานของร้านค้าก็แล้วกันนะครับมีอะไรบ้างโปรแกรมจัดส่งฟรี Daily Cashback โปรโมทผ่าน partner นะครับLast Coin Flexi Coin หรือซื้อสล็อตโปรโมทต่างๆ อันนี้แล้วแต่เลยว่าร้านมีการคำนวณค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะครับมีต้นทุนเท่าไหร่มาใช้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นการตอบคำถามนะครับคือผมถามเนี้ยผมไปเอามาจากในกลุ่ม Lazada Happy Selling ว่ายอดนี้ร้านได้เงินเท่าไหร่นะครับซึ่งผมสรุปแล้วว่าที่เขาแคปมาเนี่ยเป็นยอดของผู้ซื้อ นะครับก็คือของลูกค้าเท่านั้นนะครับก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นยอดรวมทั้งหมดนะครับแต่ฝั่งขวามือจะขึ้นว่าข้อมูลการชำระเงินของฉันคือลูกค้าจ่ายเงินเสร็จ รับของเรียบร้อย ข้อมูลในออเดอร์นั้นว่าร้านค้าจะได้เงินเท่าไหร่ถึงจะขึ้นมานะครับมีเท่านี้จริงๆนะครับคราวนี้หากใครยังไม่รู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยนะครับมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่ นะครับมีต้นทุนอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วนะครับต้นทุนอันนี้เนี่ย นะครับต้นทุนอันนี้ นะครับ มันคุ้มกับที่เราลงขายไหมเดี๋ยวผมจะมีคำนวณให้ดูเล่นๆนะครับเป็นไฟล์ Excel นะใครที่เข้ามาที่หลังนะครับพิมพ์คำถามไว้ได้วันนี้เป็น section ตอบคำถามนะครับเป็น section ตอบคำถามคืออยากรู้อะไรถามมาตอบให้ถ้าไม่มีใครถามผมก็จะไปคำถามจากกลุ่ม Lazada Happy Selling มาตอบคำถามให้นะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยนะครับอยากรู้มีปัญหานะครับ แล้วก็อยากจะแก้ปัญหาใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟล์ Excel สักครู่นะฮะ นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับเช็คภาพเช็คเสียงให้ผมนิดนึงนะว่าโอเคไหมนะครับว่าโอเคหรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับผมมีไฟล์นี้ครับ ผมอยากให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใครยังไม่ได้ นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายให้ช่องทางการติดต่อส่วนตัวนะครับ ขอได้นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องงงอะไรเลยง่ายๆนะครับก็นะครับสมมุติว่าต้นทุนเรานะครับผมให้ที่100บาทต้นทุน100บาทนะครับเราขายของอยู่ที่ 150 บาทนะครับต้นทุน100เราขาย150นะครับสีเขียวคือค่าธรรมเนียมคงที่ นะครับค่าธรรมเนียมคงที่คือค่าธรรมเนียมทางตรงนะครับที่ถ่ายได้ปั๊บเสียทันทีนะครับก็จะมีร้านค้าทั่วไปก็จะมีค่าธรรมเนียมการชำระเงิน 3.21% นะครับซึ่งค่าธรรมเนียมการชำระเงินตรงนี้เนี่ยถ้าร้านค้าจ่ายค่าส่งให้กับลูกค้า นะครับจ่ายค่าส่งให้กับลูกค้า นะครับจ่ายค่าส่งให้กับลูกค้านะจะต้อง ไม่ต้องสิไม่ต้องเอาอะไรมารวมเลยคิดที่150 บาทนะครับคูณ 3.21% นะครับแต่ถ้าร้านนะครับไม่จ่ายค่าส่งให้กับลูกค้าจะต้องเอาค่าขนส่ง มารวมกับ150นะครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ ผมยกตัวอย่างว่าผมที่ต่างว่านะครับ ที่ต่าง <laughs> นะครับหลายคนไม่เข้าใจศัพท์ที่ต่างนะครับบวกค่าส่งคูณ 3.21% นะครับ 5.66175 นี่คือค่าธรรมเนียมทางตรงนะครับที่โดนคิดนะครับค่าธรรมเนียมการชำระเงินต่อมาค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มนะครับค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์มนะครับคิดที่ 3.21% ก็คือค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละนะครับอันนี้ร้านค้าทั่วไปนะครับส่วน LazMall จะคิดด้านล่างนะครับคราวนี้ 3.21% ก็คิดจากยอดขายนะครับคิดตรงๆเลยไม่ต้องเอาค่าส่งอะไรมารวมคิดว่ายอดขายเท่าไหร่ก็คิดที่นาเท่านั้นนะครับคูณ 3.21% ตรงนี้นี่ยกเว้นนิดนึงนะครับยกเว้นหมวดแฟชั่น นะครับ 4.2 จะคิดที่ 4.28% หมวดแฟชั่นยกเว้นอัญมณีนะครับจะคิดที่ 4.28% นะครับคราวนี้ต่อมานะครับมาดูตรงนี้ครับค่าขนส่งถ้าร้านค้าเป็นคนออกค่าขนส่งให้ลูกค้าจะต้องเอาค่าขนส่งไปรวมด้วยนะครับก็คือสมมติค่าส่ง 25 ต้องไปรวมแล้วก็ไปลบในส่วนของค่าธรรมเนียมการชำระเงินออกนะครับอันนี้กรณีที่ร้านค้าออกค่าส่ง นะครับแต่ถ้าร้านค้าไม่ได้ออกค่าส่งคือลูกค้าจ่ายหรือ Lazada จ่ายให้นะครับก็จะต้อง ลบค่าขนส่งออกจากต้นทุนนะครับแล้วไปบวกในส่วนของค่าธรรมเนียมการชำระเงินนะครับบวกกับยอดขายคูณด้วย 3.21% นะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครไม่เคยทำจะงงนิดนึงนะครับย้อนกลับไปฟังได้หลายรอบนะครับ โอเคนะคะเดี๋ยวผมตอบคำถามพิเศษเดี๋ยวจะตอบคำถามท่านอื่นต่อนะโอเคต่อมานะครับค่าธรรมเนียมแฝงนะครับก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าแพคเกจจิ้งอันนี้ก็ต้องคิดด้วยเนาะค่ากล่องเท่าไหร่แพ็กเกจเท่าไหร่นะครับค่าแรงเท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะต้องเผื่อภาษีถ้ากรณีที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายเริ่มต้นที่ 3% อันนี้เป็นค่าธรรมเนียมแฝงนะครับส่วนด้านล่างนะครับสีส้มๆเนี่ยเราใส่เองได้เลยก็คือค่าธรรมเนียมตามการใช้งานของร้านค้านะครับก็จะมีอย่างเช่น Flexi Combo คูปองส่วนลด Last Coin แต่ผมก็จะมี2ตัวหลักให้ก็คือว่า Cashback นะครับถ้าเราเข้าคือโปรแกรมเงินคืนเนี่ยจะเสีย 3.21% แล้วก็โปรแกรมส่งฟรีจะเสีย 5.35% นะครับสมมุติว่าผมเข้าโปรแกรมส่งฟรี 5% นะครับผมก็ตัวอื่นไม่ได้เข้าเนาะแล้วก็มีคิดค่าธรรมเนียมนู่นนี่นั่นบวกเพิ่มเข้าไปนะครับผมหักลบออกมาแล้วนะครับสิ่งต้นทุน100ขาย150ผมจะได้กำไร22บาท นะครับและ22บาทนี้เนี่ย กำไรต่อชิ้น นะครับ ถ้าอยากจะขายได้กำไรสุทธิต่อเดือน 50,000 บาท คุณต้องขาย 2,269 ชิ้น คุณจะได้กำไรสุทธิต่อเดือน 50,000 บาทนะครับ อันนี้ผมคำนวณให้เรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ได้ไฟล์นี้มาขอได้นะครับ ไฟล์นี้ก็จะเซฟแล้วก็ส่งให้นะครับ ฟรีๆกับทุกคนเลยนะครับโอเค นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะของคำถามแรกวันนี้นะครับ คราวนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ